ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกิฟต์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย ปริมาตรน้ำหนัก สาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือ น้ำหนักของสิ่งของที่ใส่ในน้ำมีความสัมพันธ์กับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้คุณครูกิฟต์มีการทดลองการชั่งน้ำหนักผลไม้และปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ อุปกรณ์ในการทำการทดลองได้แก่ 1. เครื่องชั่ง เครื่องชั่งของคุณครูกิฟต์มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ 2. เหยือกใส่น้ำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบีกเกอร์ 3. ถาด 4. แก้วน้ำพลาสติก 5. ที่คีบ และ 6. ผลไม้ ผลไม้ที่คุณครูกิฟต์นำมาในวันนี้ได้แก่ ส้ม ชมพู่ และแอปเปิลนะคะ วันนี้คุณครูกิฟต์จะนำผลไม้ใส่ลงไปในน้ำ เรามาดูกันนะคะว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมาจะมีน้ำหนักเท่าๆกับผลไม้ที่คุณครูกิฟต์ใส่ลงไปหรือไม่ คุณครูกิฟต์ใช้เครื่องชั่งที่มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ด้านหน้าของเครื่องชั่งดูสิคะ ด้านหน้าของเครื่องชั่งจะมีตัวเลขอยู่ ถ้าเข็มชี้ไปที่เลข 100 เราอ่านว่า 100 กรัมนะคะ และถ้าเข็มชี้ไปที่ขีดเล็กๆ 1 ขีดจะเท่ากับ 5 กรัม เราก็จะอ่านเป็น 105 กรัม 110 กรัม 115 กรัมค่ะ เรามาเริ่มที่ส้มกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะนำส้มไปใส่ในน้ำ คุณครูกิฟต์จะนำส้มไปชั่งก่อนนะคะ ว่าส้มมีน้ำหนักกี่กรัม ส้มมีน้ำหนัก 80 กรัมค่ะ ต่อไปคุณครูกิฟต์จะนำส้มใส่ลงไปในน้ำ เรามาดูกันค่ะว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา จะมีความสัมพันธ์กับน้ำหนักของส้มหรือไม่ น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน แต่จะมีความใกล้เคียงกันนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำที่ได้ไปชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าน้ำที่เราได้มาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราไปดูกันเลยค่ะ ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ มีน้ำหนัก 75 กรัมนั่นเองค่ะ ส้มมีน้ำหนัก 80 กรัม ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนัก 75 กรัม เด็กๆคิดว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนักใกล้เคียงกับน้ำหนักของส้มไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนั่นเอง ต่อไปคือชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะนำชมพู่ไปใส่ในน้ำ คุณครูกิฟต์จะนำชมพู่ไปชั่งก่อนนะคะ ว่าชมพู่หนักกี่กรัม ชมพู่หนัก 95 กรัมค่ะ ต่อไปคุณครูกิฟต์จะนำชมพู่ใส่ลงไปในน้ำ เรามาดูกันค่ะว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา จะมีความสัมพันธ์กับน้ำหนักของชมพู่หรือไม่ น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน แต่จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำที่ได้ไปชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าน้ำที่เราได้มาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราไปดูกันเลยค่ะ ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ มีน้ำหนัก 105 กรัมนั่นเองค่ะ ชมพู่มีน้ำหนัก 95 กรัม ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนัก 105 กรัม เด็กๆคิดว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา มีน้ำหนักใกล้เคียงกันกับชมพู่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนั่นเอง ต่อไปคือแอปเปิลค่ะ ก่อนที่จะนำแอปเปิลไปใส่ในน้ำ คุณครูกิฟต์จะนำแอปเปิลไปชั่งน้ำหนักดูก่อนนะคะ ว่าหนักกี่กรัม แอปเปิลมีน้ำหนัก 225 กรัมค่ะ ต่อไปคุณครูกิฟต์จะนำแอปเปิลใส่ลงไปในน้ำ เรามาดูกันค่ะว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมา จะมีความสัมพันธ์กับน้ำหนักของแอปเปิลหรือไม่ น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน แต่จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำที่ได้ไปชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าน้ำที่เราได้มาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราไปดูกันเลยค่ะ ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมามีน้ำหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ มีน้ำหนัก 220 กรัมค่ะ แอปเปิลมีน้ำหนัก 225 กรัม ปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมามีน้ำหนัก 220 กรัม เด็กๆคิดว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมามีน้ำหนักใกล้เคียงกันกับแอปเปิลไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนั่นเอง ผลไม้แต่ละชนิดทำให้น้ำที่ล้นออกมานั้นมีปริมาตรที่แตกต่างกัน อยู่ที่ว่าผลไม้แต่ละชนิดนั้นจมในน้ำได้ลึกแค่ไหน น้ำที่ล้นออกมาจะมีน้ำหนักโดยประมาณเท่าๆกันกับผลไม้ที่ลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการทดลองสนุกๆที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไป ได้รับความรู้กันไปมากมายเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูกิฟต์ก็มีคำถามง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วย คำถามคือ ในคลิปวิดีโอที่คุณครูกิฟต์ได้ชั่งน้ำหนักของส้ม ชมพู่ และแอปเปิลไป คุณครูกิฟต์อยากรู้ว่าผลไม้แต่ละชนิดมีน้ำหนักกี่กรัม ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอตอบคำถาม ส่งกลับมาให้คุณครูกิฟต์และเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย